สวัสดีครับผมขณะนี้เวลาก็ 11 นาฬิกา 10ประมาณ 10 นาทีครับผม ก็มีฝนตก แรงมากเลยครับ ฝนยังไม่หมดเลยครับเมื่อเช้าแดดเปรี้ยงแต่ตอนนี้ ฝนตก แรงครับ นี่ครับบรรยากาศโอ้โห ฝนตก แรงมากครับผม เละหมดแล้วครับถนนหนทาง มาอัปเดตสถานการณ์ครับน้ำฝนครับผม โอ้โห ตกแรงมากเลยครับผม ครับ ไม่หยุดง่ายอะครับ ท้องฟ้ายัง มืดเลยครับผม